ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเสด็จพระราชดำเนินไปจังหวัดของภาคอีสาน นักเรียนทุกคนครับอย่าลืมนะครับว่าหน้าที่ของลูกเสือไม่ได้มีแค่ภายในโรงเรียนเท่านั้นแต่เป็นการทำความดีเพื่อสังคมส่วนรวมและประเทศชาติการทำความดีนะครับไม่จำเป็นต้องทำให้กับตนเองเท่านั้นแต่เป็นการช่วยเหลือสังคมและคนรอบข้างของเราครับ นักเรียนทุกคนนะครับจำให้ขึ้นใจนะครับว่าการทำความดีเริ่มได้ที่ตัวเรานะครับการทำความดีนะครับนักเรียนสามารถ
นัทรีบกลับบ้านเหรอ
เออ มีอะไรหรือเปล่า
เปล่าแค่เห็นครูพูดแล้วนึกถึงเรื่องเมื่อวานนี้
ขออนุญาตครับ
อ่ะว่าไงลูก
มาส่งงานครับผม
โอเคครับ ส่งทั้งห้องไหมครับลูก
ทางห้องครับ
โอ้เหนื่อยจังไรบุญเบิดบ่น้อ
เฮ้ย นัทนัทรอเราด้วย
แป๊บกรอกน้ำก่อน
การทำความดี ไม่ใช่หน้าที่ แต่เป็นการแสดงความจงรักภักดี ต่อชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะความดีทุกคนจะต้องทำอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียน ในสังคม ตลอดถึงประเทศชาติ
ให้ผมช่วยนะครับ
ขอบใจหลายๆลูกลำพังลุงเฮ็ดผู้เดียวก็คือสิบ่ไหวหรอก
ไม่เป็นไรครับ ผมเป็นลูกเสือ
ใช่ พวกเราทุกคนเป็นลูกเสือ วันนี้เป็นวันหนึ่งที่น่าภูมิใจที่สุดเลยนะ ว่าไหม
ใช่ เพราะพวกเราได้ทำความดี
ใช่ เพราะเรามีแบบอย่างที่ดี
เด็กต้องหัดทำตัวให้สุภาพอ่อนโยน หมั่นขยัน เอาการเอางาน เอื้อเฟื้อ ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเต็มใจอยู่เสมอ ให้ติดเป็นนิสัย จักได้เติบโตเป็นคนดี มีประโยชน์ และมีความเจริญมั่นคงในชีวิต พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานเพื่อเชิญลงพิมพ์ในหนังสือวันเด็ก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า